คุณทักษิณใช่ไหม
คุณทักษิณนะสิ
เออ
คุณทักษิณก็จะออกจากคุกแล้วนะฮะออกจากเรือนจำแล้วสิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะฮะก็ถือว่าติด ติดคุกอะมาหกเดือน
ครับ
คือโทษเนี่ยตัดมากลมๆแล้วเหลือหนึ่งปีหลังจากรับพระราชทานอภัยโทษ
จากเดิม แปด
จากเกินแปดเหลือหนึ่ง
ลดเหลือ หนึ่ง
แล้วติดหกเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อ่า
ถือว่าเกินหนึ่งในสามแล้ว
ต่อให้อยู่โรงพยาบาลเขาก็นับ
นะสิเพราะอยู่ในในโรงพยาบาลเขาถือว่าเป็นผู้ป่วยคุณจง
นับ เออ
และคุณทักษิณก็เข้าข่ายหมดทุกข่ายเลยนะฮะ
ครับ
อายุเกินเจ็ดสิบแล้วตอนนี้เจ็ดสิบห้าแล้ว
อ่า
นะเป็นผู้ป่วย
อ่า
นะป่วยป่วยร้ายแรง
อ่า
เข้าเอ่อเข้าในแง่ผู้พิการด้วย
โอ
นะครั้บไม่รู้ว่านับตรงไหนอะแต่นับไปแล้วอะนะมีคนนะครับเขาบอกว่ามีคนรอการอนุมัติพักโทษเนี่ยทั้งหมด
ครับ
เก้าร้อยสี่สิบห้า คนได้รับการอนุมัติ เก้าร้อยสามสิบ คนคุณทักษิณก็เป็นหนึ่งใน เก้าร้อยสามสิบ คนนั้นนะครับก็จะได้รับการพักโทษนะครับตามปกติเลยนะฮะนี่นะฮะคุณพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเนี่ยก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นไปตามกระบวนการนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปร่ายต่อนะฮะ
ครับ
หมายเนี่ย การจะพักโทษ
รายชื่อที่พักโทษนี่มีคุณทักษิณอยู่ด้วยไหมคะ
ในรายงานการประชุมมีด้วยครับ มีด้วย
อนุมัติ
คณะกรรมการพักโทษก็ เมื่อได้พิจารณาเขาเขาเห็นชอบตามที่อธิบดีเสนอ
อย่าง
เนื่องจากเกณฑ์ของท่านอยู่ในกลุ่ม เขาเรียกเป็นกลุ่มนะฮะ เจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการหรืออายุเจ็ดสิบปีขึ้นไปเขาใช้คำว่าหรือ
อย่างนี้จะได้พักโทษเอ่อวันไหนคะเริ่มเริ่มออก
ก็พอครบ หกเดือนของเกณฑ์ท่านเนี่ย ท่านโทษปีหนึ่งท่านหนึ่งในสามสี่เดือนเกณฑ์ของท่านหกเดือนก็ พอครบ หกเดือน ก็เป็นอัตโนมัติได้รับการพักโทษนะฮะ
ถ้าไม่นับเรื่องนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะคุณบรรจงครับคุณทักษิณก็ถือว่าเขาก็ต้องได้รับสิทธิ์นี้นะฮะก็ต้องได้รับการพักโทษเอาตามหลักเกณฑ์ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพูดเลยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
คุณทักษิณอายุเกินเจ็ดสิบแล้วมีการป่วย
อืม
นะฮะหรือว่ามีพิการอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
เจ็บป่วยร้ายแรง
เออเออเออหรือว่าหรือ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 อะไรก็ว่าไป
ครับ
ก็ถือว่าคุณทักษิณเนี่ยมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่ได้รับการพักโทษ
อืม
เพียงแต่คนแค่สงสัยเรื่องที่ทำไมนอนแต่โรงพยาบาลอย่างเดียวไม่ได้ติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวเอาจริงเนี่ยนะ
อา ครับ
อ่ะวันนี้เนี่ยไปถามลูกสาวคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าแน่นอนนะว่าทราบรายชื่อชัดเจนแล้วว่าพ่อได้สิทธิ์การพักโทษเพราะนั้นก็จะเตรียมบ้านจันทร์ส่องหล้าไว้เป็นที่พักอาศัยนะครับให้คุณทักษิณตอนนี้ก็ไปทำความสะอาดบ้านไปดูแลบ้านแล้วก็จะพาลูกพาหลานนะฮะไปเยี่ยมนะคุณตานะครับก็จะเป็นเรื่องปกติฮะลูกเต้าก็ต้องมีความภูมิใจเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เออคุณพ่อคุณแม่เนี่ยฮะเขาบอกว่า
ครับ อ๋อ
นายอดีตนายกทักษิณเนี่ยออกจากประเทศไปสิบเจ็ดปีตลอดสิบเจ็ดปีนี้มีหลายคนไม่รู้จักแต่หากได้รู้จักและทราบว่า นายทักษิณได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศมากมายได้รับความยุติธรรมและไม่ไม่ยุติธรรมปะปนกันไป
อืมอันนี้ลูกสาวบอก
นะฮะเพราะ ครอบครัวก็ให้ความมั่นใจกับนะนายทักษิณว่ากลับมารับโทษในที่จำกัดตลอดหกเดือนในวัยเจ็ดสิบห้าปีวันนี้ได้เวลาพักโทษก็กลับบ้าน ขอให้มีกำลังกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อออกมาใช้ชีวิตในเมืองไทยอย่างมีความสุขและหวังว่าถ้าไปที่ไหนก็จะมีแต่คนคอยรับตามที่เคยตั้งความหวังไว้
ครับ
ว่าจะออกไปพบปะพี่น้องประชาชนและหวังว่าหลังจากพักโทษและกลับบ้านแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยดีนะฮะ
ครับ
ทีนี้ต้องไปดูกรมคุมประพฤตินะ
อา
นักโทษที่ได้รับการพักโทษเนี่ยยังต้องอยู่ในการคุมประพฤติอยู่นะฮะ
ใช่
คือยังต้องไปรายงานตัวอยู่
คือ ก็มีคำถามว่าต้องติดกำไล อี เอ็ม เปล่า
ไม่ต้องติดฮะเพราะว่าเป็นผู้ป่วยนะครับอันนี้ผมตอบเลยนะฮะ
เออ อืม อืม
รองอธิบดีกรมคุมประพฤติเนี่ย พันตำรวจโท มนตรีบุญยโยธินนะนี่ตอบไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าการติดกำไรหรือไม่ติดกำไร อี เอ็ม นั้นเป็นดุลพินิจของคณะกรรมการพักการลงโทษนะฮะ
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยอายุมากแล้วนะฮะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าแล้วและเจ็บป่วยด้วยดังนั้นก็เข้าเกณฑ์ไม่ต้องติดกำไร อี เอ็ม นะฮะแต่ยังต้องมารายงานตัวนะครับ จะต้องรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกๆเดือนไปจนครบสี่เดือนหลังจากสี่เดือนแล้วเขาพิจารณาว่า จะให้รายงานสองเดือนครั้งหนึ่งได้ไหม
สามารถ ผ่อนปรนได้
นะครับ
อา
ถ้าไม่หายดียังไม่หายดีเนี่ยก็จะเดินทางไปหาหมอหาหมอก็ได้
ครับ
ส่วนจะไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดนั้นก็ไปได้นะครับและถ้าจะไปต่างประเทศนั้นไม่ได้
อืม
ไม่ให้ไปต่างประเทศยังยังไปไปต่างประเทศไม่ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปออกทีวีได้ไหมให้สัมภาษณ์ได้ไหมได้
เหรอเออ
นะฮะแต่ก็ให้พิจารณาหน่อยว่าหัวข้อที่พูดนั้นนะมันเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับ ส่วนคดีค้างอีกหนึ่งคดีคือความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับและพรบคอมเนี่ย ตำรวจและอัยการเตรียมอายัดตัวนั้นจะถือว่าต้องระงับสิทธิการพักโทษหรือไม่ รองอธิบดีบอกว่าไม่ผิดเงื่อนไขเพราะจะต้องถูกดำเนินคดีใหม่และไม่เป็น ความผิดในเงื่อนไขการพักโทษด้วยนะสามารถไปรายงานตัวได้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณได้รับการพักโทษครบหกเดือนเรียบร้อยแล้วก็จะพ้นโทษในช่วงเดือนสิงหาคมหกเจ็ด นะครับ คือสิงหาคมหกเจ็ดนี่ไม่ต้องรายงานตัวแล้วถือว่าพ้นโทษแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะฮะ
อืม อืม ครับ กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ
อืมจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้
เออ
เออ
อะ ก็เดี๋ยวรอดูครับ
นี่นะฮะก็เข้าใจกันง่ายๆ
ครับ
ตามนี้แหละครับ
ครับ